จะมีปัญหายังไง tree ถ้านักเรียนพูดว่า tea มันจะกลายเป็นชา tea หรือเสื้อ tea แต่ถ้าต้นไม้ มันต้องมีตัว R ข้างใน เราต้องทำอย่างนี้นะ tree tree ตอนเรา tur เราก็ต้องม้วนลิ้นทันที tree tree จะได้ต้นไม้ แต่ถ้า3ล่ะคะทำยังไง ทำไมมันวุ่นวายอย่างนี้ 3 มันคือ th ใช่ไหม ฉะนั้น th ปากต้องทำอย่างนี้ค่ะ แล้วมันมีตัว r ด้วย ก็ต้องม้วนลิ้นเข้าไปอีกค่ะ three three เราได้ three ที่แปลว่า 3 แล้วค่ะ สรุปสั้นๆ tea tree three Are we good? ถ้านักเรียนสามารถอ่าน 3 คำนี้ได้ คิดว่าฝรั่งจะเข้าใจแน่นอน คอมเมนต์บอกว่า I can do it แต่ถ้าไม่ได้ เม้นบอกKruVivianว่า I will try ให้หน่อยค่ะ อยากรู้ว่าใครทำได้ ใครทำไม่ได้